สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า อ่าวันนี้ป้านุชก็มา ครั้งที่สี่เลยนะคะทุกคนเนี่ยครั้งที่สี่เนาะ อืมได้เพิ่งได้สองกระถางนะทุกคนจ๋าอ่าถังหนึ่งได้เจ็ดโลนะคะป้านุชนับแล้วเนาะ อืม ฝนก็ตกนะคะทุกคนดูนะคะ ดูฝนตก เดี๋ยวป้านุชเอาอีกถังยา you can go
Thank you.
หัวชกุดหัวชกุด careful not กระบึ้ม <laughs> ได้สองถังเลยนะคะทุกคนมาแต่เช้าหน่อยเนาะ เมื่อวานนี้ป้านุชหยุดวันหนึ่ง ไม่ได้มานะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าฝนมันตกทั้งวันเลยฟ้าร้องนะคะ วันนี้พอเปิดหน่อยพอได้สองถังเอง ฝนมาอีกแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ เออจะได้อีกถังไหมเนี่ยฝนลงเม็ดยิ้มยิ้มแล้วนี่ เออ เดี๋ยวป้านุชจะรีบตักนะคะทุกคนจ๋า ว่าจะได้ไหมฝนมันลงเม็ดเนาะ ตามมาดูเลยนะคะทุกคน ตามมาเลยจ้า เพื่อนๆจ๋า อ่า ten o'clock นู
Oh nein, I think.
nine ten นี่ที่แต่เดียว
Ja, nej, nio, tio så.
ประมาณสามโมงเช้าหรือว่าสิบโมงเช้านะคะทุกคนแต่แฟนดูก่อน
Ja.
นะ
Halv tio.
อ่านที่ยะ
Japp, halv tio.
นี่เนี่ย ten เออเกือบสิบโมงนะคะทุกคนจ๋าป้านุชมาแต่เช้าเนาะ เอ่อได้แค่นี้นะคะทุกคนดูนะคะ เพราะว่า วันนี้ฝนตกนะคะทุกคนจ๋าเออฝนตกอุ้ยโนลันมีหนดกระ บึ้ม
Ja, jag, jag ska fixa det.
เออ
Ja.
เออฝนตกเนาะทุกคนจ๋า ก็จะได้แค่นี้นะคะ ไม่ได้เยอะเนาะอันนี้ป้านุชมา เอ่อครั้งที่สี่เลยนะคะทุกคน ครั้งที่สี่แล้วนะคะเพราะว่า ป้านุชจะลงคลิปไปครั้งที่หนึ่งป้านุชไม่ได้ทำครั้งที่หนึ่งเนาะป้านุชมาดูก่อนนะครั้งที่สองก็ลงเมื่อวานเมื่อเช้าหรือไงเนี่ย เออเดี๋ยวก็จะมีครั้งที่สามต่อครั้งที่สี่วันนี้ครั้งที่สี่นะคะทุกคน วันนี้ได้แค่สามถังเนาะสามถังนี่ก็จะตกประมาณ เอ่อ ตกประมาณยี่สิบเอ็ดโลนะคะทุกคนจ๋าจะได้ยี่สิบเอ็ดโลนะคะเนี่ย เนาะ เอ่อตอนนี้ก็ครั้งที่สี่แล้วเดี๋ยวป้านุกก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนพอแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปเก็บทำความสะอาดอีกเนาะป้านุชมีออเดอร์ เป็นสิบสิบคนเลยนะวันนี้แต่ว่าทยอยทยอยนะคะทุกคน บางคนก็เอาสิบโลวันหนึ่งเนาะบางคนก็เอา สั่งเอาหมดอะทุกคนจ๋าป้านุชทำไม่ไหวนะคะเออต้องค่อยๆทำนะคะทุกคน ไม่ไหวอะต้องต้องค่อยๆทำไปเนาะวันละยี่สิบโลนี่ ถือว่าโอเคแล้วนะคะ มันก็ได้ไม่ได้เต็มวันนะคะทุกคนป้านุชมาแค่ เอ่อเจ็ดโมงเช้าตอนนี้ก็จะประมาณเกือบสิบโมงเช้าเนาะก็เกือบครึ่งวันตีซะว่าครึ่งวันนะคะทุกคนจ๋า อ่าป้านุชก็ขายไม่แพงเนาะป้านุช เอ่อขายแค่พอ พออยู่ได้เนาะช่วยๆกันไปไงถือว่าไม่ต้องเอาเขาแพง เอ่อปีแรกนะคะทุกคนเอ่อปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะทุกคนจ๋า เอ่อยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอ่อเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย